ขอบคุณนะคะส
ครับครับ
วัสดีค่ะ
ดอกกระเจียว บักอย่างงามครับ
ตรงไหนตรงนี้
อ่าตรงนี้เหรอเนี่ย เปิดหน้าตรงไหนครับ
เอาไหน ผมบังไหม ผมบอกให้ <laughs> อันนี้มืออาชีพมา
ไม่ไม่ครับ
ทำคลิปสวยครับ น้องเขาตัดต่อเป็น ดูคลิปเขาทำสวยมาก ดีมาก
แต่พี่มืออาชีพกว่าผมอีกสามกล้อง
ลงถ่ายแบบไหนลงแบบนั้นนะ
เออดีเลยครับนี่ไลฟ์เหรอครับ
เออถ้า ฮะ
ไลฟ์สดเหรอครับ
ไม่ไม่ไรฮะ
วิดีโอใช่ไหมครับ
ครับ
ฝากช่องผมด้วยนะครับ
ครับ ช่องอะไรนะบอกหน่อย
อ่าชื่อช่องนนชิโนทูแชร์ครับ
โอเค ช่องนั้นแหละครับ ผมกดติดตามเขาอยู่ ก็ ที่น้องเขาบอกนะครับ ก็ฝากน้องเขาด้วย คนติดตามเยอะ วัยรุ่นรูปหล่อฮะ ระดับดารา <laughs> เมื่อเมื่อกี้นี้ผมนึกอยู่ว่าเห็นหน้าที่ไหนเคยนึงผมดูคลิปมาพี่เขาถามว่าคุณนนท์ผมก็เลยนึกได้
ขอบคุณครับ
<laughs> ดอกกระเจียว วันนี้ผมมาโชคดี มันไม่มีแดด ฝั่งโน้นแดดแล้วครับ แต่ที่แรกผมก็ไม่นึกว่าจะเจอบรรยากาศดีขนาดนี้ครับ ขับรถมามันมันก็แดดอยู่แล้วครับ
เรา พี่ชายกับดอกไม้แน่นอน
พอพอขึ้นมา
ตากล้องถ่ายปั้นภาพแล้ว ต้องเป็นมีนดอกไม้ <laughs> ไม่พวกเนี้ยพวกเนี้ยคือไว้ได้นะ มันดูแบบมีความ react ไม่ใช่รายการอะไรเงี้ยเออไม่ต้องตัดทิ้ง
อืมครับ
เสียดายอืม
โอ้ยสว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 ยครับพี่น้องสวยหลาย
เออนนอะไรนี่นนนนอะไรดอกไม้นน นนนนตรงกลาง
ดูดอกกระเจียวงามๆ
มันไม่ครีเอทีฟด้วยดิ
มันหามุมซะเนี่ย
เด็กปั้นเด็กปั้น ปั้นได้ไหม
วันนี้แสงดีครับ ก็เลยแบบ ออกมาสวยกว่าปกติ มีเจ้าหน้าที่มานั่งเฝ้า เขาไม่ให้คนเข้า เขาก็เลยมีเจ้าหน้าที่มานั่งเฝ้า จุดนี้น่าน่าจะสวยที่สุดแล้วนะครับ
คือมุมเนี้ยจะจะแบบเป็นมุมแบบเขาเรียกอะไรมองเห็นทุ่งดอกกระเจียวแบบกว้างเลย เป็นเหมือนแบบเขาทำเป็นทางเดินเพื่อแบบเป็นจุดถ่ายรูปอะ แล้วตรงนี้ก็มีเก้าอี้นั่งเลยนะ มีปูดอกกระเจียวไว้แบบข้างหน้าด้วยเป็นแบบ จุดๆว่าทำทำดีนะครับที่เนี่ย ต่างชาติก็มาเที่ยวด้วยนะมีฝรั่งก็มาเที่ยว เรายังไม่ได้รูปกับดอกไม้ไงเราต้องถ่ายรูปกับดอกไม้ทำทำ challenge หน่อยตรงนี้ไหนๆมี challenge ให้ถ่ายแล้วแต่ว่าข้างหลังมันไม่สวยใช่ไหมล่ะ นู่นไงก้อนนู้นไง
สวยมาก
ก้อนนั้นอะ ถ่ายรูป รูป ก้อนนี้ แล้วก็ถ่าย เนี่ยได้ไหม หรือฝั่งนู้นสวยกว่า
รูปเหรอ
รูปหรือวิดีโอก็ได้คุณต้องย่อไว้คุณทีคุณต้องย่อแล้วก็เสยขึ้นมาเพื่อให้เห็น คือแบบเนี้ยเข้าใจไหม หรือว่าเอาฝั่งนู้น ฝั่งนู้นสวยไหมสวยกว่า ดอกไม้ ทำอะไรเนี่ย ฮะ ให้ทำอะไร ไหนดูสิ
ถ้าดมเนี่ยแปลกไหม
ไม่แปลกหรอกไหนขอดูหน่อย
นี่ก็แบบไม่รู้อะ
Che ha messo uno vicino all'altro. Sono tutti per te.
งั้น
Allora, qui vedi, abbiamo preso la strada sbagliata.
ไอ้ต้องเฉียงแบบนี้จะสวยไหมเนี่ย
Perché qui si ferma.
มา
No, no, va? No, qui si ferma.
challenge ช่างภาพเราครับช่างภาพต้องฝึกเขาว่า
Qui si blocca.
ให้เขาถ่าย
Quella di là è la strada giusta.
คุณจงทำท่าโพสท่าถ่ายรูปกับดอกกระเจียวให้น่ารักที่สุด
Non è vero che bisogna andare da destra a sinistra, qui è
ท่านั้นเหรอ
rovescio, no?
โอ้ยทำท่าอะไรฮะ
ดมดม
โอ้ยเบลเบลโอ้ยผู้ชายอบอุ่น พ่อหมี ตัดใส่ด้วยนะ
ไม่ได้ว่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะถ่ายไปให้แฟนดูอ่ะ เฮ้ยเนี่ยดูดิโอ้โห สวยงาม